ไปต่อเนื่องกันเรื่องของการเร่งดูแลพัฒนาการของเด็กให้เป็นไปอย่างสมวัยนะคะ หลังจากที่ตอนนี้ค่ะ พบว่าเด็กเนี่ยมีพัฒนาการใน 4 ช่วงวัยต่ำกว่าเกณฑ์ก็เลยต้องเร่งดำเนินการแล้วนะคะ โดยทางนายแพทย์สุรเชษฐ์สถิตนิรามัยรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็เป็นประธานการประชุมร่วมกับ 6 หน่วยงานเลยนะคะ ประกอบด้วยกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรุงเทพมหานคร และกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เพื่อเดินหน้าส่งเสริมพัฒนาการเด็กไทยให้เป็นไปอย่างสมวัยก่อนเข้าสถานศึกษา หลังจากมีการสำรวจแล้วก็พบว่าเด็กไทยอายุ 3-5 ปี มีพัฒนาการไม่สมวัยร้อยละ 34 ขณะที่เด็กแรกเกิดถึง 2 ปี มีพัฒนาการไม่สมวัยร้อยละ 22 ค่ะสำหรับการส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้สมวัยนะคะ ก็จะเน้นการฝึกทักษะพ่อแม่และผู้ดูแลเฝ้าระวัง แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็กเล็กช่วง 9 เดือนถึง 18 เดือน 9 เดือน 18 เดือน 30 เดือน แล้วก็ 42 เดือน ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็ตั้งเป้าส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กสมวัยไม่ต่ำกว่าร้อยละ 85 ในปี 2561 นี้ค่ะ